เตือนคนไทยเลยนะคะ คลิปนี้เนาะ อย่าหลงเชื่อที่บอกว่าคนลาวไม่มีเงินทำพาสปอร์ตเนาะ ไม่มีเงินทำพาสปอร์ต อยากมาทำงานที่ประเทศไทย อยากมาทำงานที่ประเทศไทยเพื่อจะได้แบ่งเบาภาระทางครอบครัว แต่เผอิญว่าก็ยังมีคนไทยเนาะไปหลงเชื่อนะทุกคน หนุ่มไทยคนนี้ใจดีแล้วก็สงสารแหละ เพราะว่าเขาก็อยากให้คนลาวเนาะ คนลาวได้มีงานการทำที่ดี ได้มีเงินส่งกลับบ้านให้พ่อให้แม่เพื่อแบ่งเบาภาระ แต่ว่าไม่หนำซ้ำนะทุกคน โอนไปไม่ถึงชั่วโมง หายเรียบร้อย บล็อกเฟซ บล็อกไลน์เรียบร้อยจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เนาะ ออนก็ขอมาเตือนคนไทยเลยนะ ที่แบบว่าสงสารแล้วก็ใจดีเนาะ อันดับแรกๆ เลย อย่าเพิ่งโอนให้ใคร เพราะว่าเงินกว่าจะหามาได้เนาะ ออนสงสารนะ ที่เห็นข่าวนะ สงสารคนที่โดนหลอกเนาะ คือหนุ่มไทยคนนี้เขาก็เป็นคนใจดีแล้วก็ขี้สงสาร แต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็โดนหลอกมาแล้วสามครั้ง คนที่สามแล้วเขาเข็ดแล้วค่ะทุกคน เขาเข็ดแล้วเนาะ เขาไม่กล้าโอนให้ใครอีกเลย เพราะว่าทีแรกก็ทำตัวน่าสงสารอย่างโน้นอย่างนี้ อยากมาทำงานที่ประเทศไทย แต่ว่าไม่มีเงินทำพาสปอร์ต แต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอะ ออนว่าต้องโดนหลายคนแน่ๆอะ คือออนสงสารนะ คนที่เขาคือแบบจิตใจดี มีเมตตา อยากช่วยเหลือ แต่ว่าคุณเอาความน่าสงสารนี้มาหลอกเขา แล้วออนบอกเลยนะคะ คนลาวอะก็เฉพาะบางคนนะ จะมีคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป สิ่งสำคัญออนก็คืออยากเตือนคนไทย อยากเตือนพี่ๆ คนไทยนี่แหละค่ะเนาะ อยากเตือนเพราะว่าออนก็ยอมรับว่าพี่คนไทยเขาใจดีจริงๆ เขาแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ แบบเอื้ออาทรความสงสาร อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่าสาวลาวคนนั้นก็ทำเขาเจ็บแสบมากเลยค่ะพี่ๆ FC เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันเลยค่ะ มาดูเขาที่โพสต์ลงในกลุ่มหางานนี่แหละเนาะ เขาก็โพสต์เพื่อที่จะเตือนหลายๆ คน เดี๋ยวออนจะขึ้นอันนี้ให้ดูเนาะ เราเป็นคนสงสารคนง่าย บอกที่บ้านจนมาก ไม่มีเงินทำพาสปอร์ต อยากมาทำงานที่ไทยเพื่อแบ่งเบาภาระทางบ้าน บอกว่าไม่เคยมีอคติกับคนไทย เลยโอนเงินไปให้ทำพาสปอร์ต 3,000 บาท โอนไปไม่ถึงชั่วโมง หายเลย พอแล้ว คนนี้เป็นคนที่สามแล้วที่ช่วย หายทั้งสาม ไม่เชื่อแล้วคนลาว โอ้ และก็จะมีเนาะ คนเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์นี้นะทุกคน เขาบอกว่า คนลาวหรือคนประเทศไหนก็ตาม ล้วนแต่มีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนลาวดีๆ ก็มีมากมาย แต่คนเพียงแค่ไม่กี่คนทำให้มันเสื่อมเสีย ทำให้ถูกมองว่าเราเป็นคนไม่ดี และเจ้าของโพสต์เขาก็ตอบเนาะ คนไทยไม่ดีมีเยอะแยะครับ ก็ไม่ได้โทษแค่ประเทศลาวประเทศเดียวครับ หมายถึงว่าเราน่าสงสาร คนไทยใจดี แต่ทำแบบนี้กับคนไทย ก็เลยมาโพสต์บอกเฉยๆ ครับ ไม่ได้ไปพูดว่าคนลาวเป็นคนไม่ดีทั้งหมด อย่าดราม่านะครับ อ่านดีๆ นะครับเนาะ เจ้าของพี่คนไทยใจดีคนนี้นะทุกคนเนาะ เพิ่นก็บอกมา แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์อีกหลายมากๆ เลยนะทุกคน อันนี้ออนคัดเลือกมาให้ซื่อๆ เนาะ กับคนเราบางคนน่ะจริง ส่วนมากหลอกหวังสูง เจอกับตัวเหมือนกัน โดนเหมือนกันค่ะ ไม่มีค่ารถเดินทางมา โอนให้แล้วหายไปเลย เยอะๆ คนแบบนี้ ผู้โพสต์เขาบอกว่า สงสารเขา เพราะเราคิดว่าคนลาวเป็นพี่น้องกับคนอีสานมาก่อน โดนเยอะครับ ตังค่าทำพาสปอร์ต คนนั้นคนนี้ป่วยเข้าโรงพยาบาล น่าจะหมดไปประมาณ 3-4 หมื่นนั่นแหละครับ กับคนลาว โอ้ ควรคนที่มาคอมเมนต์นะครับ มันมีคำไหนในโพสต์ไหมที่บอกว่าคนลาวคนแขวงไหนที่หลอกเก่งที่โกหก ผมไม่ได้ว่าคนประเทศลาวทุกๆ คนเป็นแบบนี้ แค่ฝากเตือนว่าอย่าเชื่อคนง่ายๆ อย่าใจอ่อนแค่นั้นครับผม นี่แหละเนาะ พี่คนไทยเพิ่นนี่กะ เพิ่นกะเว้าดีนะ โพสต์เตือนสติเนาะ อย่าสู่ไปเชื่อคนง่าย คือออนกะยอมรับเลยว่า คนไทยเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา แต่ความในมีเมตตาน่ะ อย่าสู่ให้คนลาวบางคนหลอกได้เนาะ จงเชื่อมั่นว่าบางคนเขาแค่จะมาหลอกอะ คือถ้าเขาอยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแท้ๆ นะ ต้องหาเงิน ต้องทำพาสปอร์ต งานบ่มีก็ต้องดิ้นรนน่ะ ก็ต้องดิ้นรนหาเพื่อทำพาสปอร์ต เพื่อมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเดือนหนึ่ง 2 เดือนกะจบแล้วค่าทำพาสปอร์ตเนาะ สำหรับออนนะ บ่มีก็ยืมเอา อย่าสู่ไปเพิ่งเขา ก็คือว่าแหละเนาะทุกคนเนาะ แม่นบ่ ก็คือว่าแหละ ทุกคนที่มันอยากหลอกหั้นนะทุกคน มันคิดว่าแบบคนไทยใจบุญ แต่ปัจจุบันนี้เชื่อเถอะ คนไทยไม่ได้ใจบุญและก็ใจดีกับคนหลอกลวงหรอก ออนบอกเลยนะ เชื่อเถอะว่าคนไทยอะ เขาใจดีเฉพาะบางคนเท่านั้น แต่ถ้าเจ้าไปเฮ็ดแบบนี้ นิสัยแบบนี้เนาะ ขนาดออนคนลาวเอง ออนยังบ่มักเลยนะ เกลียดที่สุดคือการหลอกคนอื่นเนาะ โดยแบบว่าหลอกคนอื่นด้วยความสงสาร และก็เรื่องหนึ่งก็คือกันนะทุกคน ที่ออนอยากมาเล่าเนาะ บางคนก็ เฮ้ย พ่อแม่บ่สบาย ป่วยเป็นหั้นเป็นนี่ อันนี้คือออนขอเถอะเนาะ คนลาวบางคนก็อย่าสู่หลอกเขาหลาย อีตนเขาแหน่ เขาก็หาเงินหาคำมาด้วยเหื่อแฮงสองมือของเขา เจ้าไปหลอกแบบนี้ชีวิตบ่เจริญดอก ออนบอกเลยว่าชีวิตบ่มีวันเจริญดอกนะ บ่ได้หาด้วยตนเอง มาหลอกโดยการว่า อะหยัง บางคนก็บอกแอบอ้างนะว่า เอ้ย พ่อแม่ป่วย ข้อยบ่มีเงินพาพ่อแม่ไปโฮงหมอ อ้ายพอมีบ่ ขอแหน่ ออนก็สอนคือซะแหละ <laughs> งานการก็บ่มีเนาะ เงินคำก็บ่มี สิพาพ่อแม่ไปหาหมอ ขอเถอะ ถ้ามันบ่แม่นเรื่องจริง หรือว่าถ้ามันแม่นเรื่องจริงเนาะ คืออันนี้คือออนบ่ได้เว้าให้คนลาวบางคนใดที่มาหลอก คือเนาะ ถ้าบ่มีจริงๆ อะ เฮาก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง พ่อแม่เฮาเนาะ เฮาก็ต้องดิ้นรนหายืมอิหยังก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์ก็แล้วแต่เนาะ ที่แบบบางคนใช้แบบดูดีหรูหรา ใช้ไอโฟนนั่นนะ เอ้ย เซาเถอะเนาะ เซาหลอกเขาเถอะ ไปขายซะ เพื่อพาพ่อแม่ไปโฮงหมอ อันนี้คือออนบ่ได้ว่าสิแบบเว้าดูถูกดูแคลนคนนะ คือออนเว้าเรื่องจริงเนาะ อยากเตือนนะว่าคนไทยอย่าสู่ไปหลงเชื่อเนาะ อย่าฟ้าวไปหลงเชื่อ อย่าฟ้าวใจอ่อนกับคนพวกนี้ ประเภทนี้เด็ดขาดเนาะ คือแบบมันเกินไปอะเนาะ ถึงจะแม่นเรื่องจริง หรือว่าจั่งใด เฮากะควรดิ้นรนด้วยตัวเอง ควรหาด้วยสองมือสองเหื่อแฮง ด้วยเหื่อแฮงของเฮาเอง มันจั่งสิภูมิใจ อันนี้นักบ่แบบ เอ้ย แบบหลอกคนนั้นคนนี้ เห็นว่าคนไทยใจดีหลายก็อย่าสู่หลอกหลาย อีตนเขาแหน่ ที่ผ่านมาเขาก็ซ่อยเหลือลาวมาตลอด บ่ว่าจะน้ำท่วม บ่ว่าจะอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ทางการไฟฟ้าหรืออิหยังหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างกับเป็นพวกกับข้าวกับน้ำ เงินบริจงบริจาค เขาก็บริจาคหลายเนาะ ออนบอกแล้วว่า ถ้าเขาใจดีแล้วครั้งหนึ่งแล้วเจ้าเฮ็ดให้ความใจดีของเขานี่ เจ้าสิบ่ได้ความใจดีจากเขาอีกเลยนะทุกคน นี่แหละเนาะคำที่เว้า